ยี่สิบสี่ชั่วโมงในวันนี้เนี่ยบักตูเนี่ยบอกเลยว่ามันสุดๆไปเลยมันจะสู้กับคิกซาลุไม่ใช่โอ้โหคู่ซันเองนะครับผมทำไมถึงสู้กับคู่ซันมันจะไปโลกใหม่แล้วคือ New World oh my god แต่มันเนี่ยได้ผลพาด้วยคุณผู้ชมจากใครไม่รู้เหมือนพระเจ้าส่งมาให้มันเลยอะประมาณเนี่ยบักตูนี่มันโชคดีจริงๆเอาล่ะคลิปนี้ขอประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์เหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมใครพร้อมจะสนุกแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า let's go ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม
let's go
Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
เปิดคลิปมาบักตูเนี่ยเดินทางมาที่เกาะบากี้ทำไมบักตูถึงมารู้ไหมคุณผู้ชมครับว่ามันเนี่ยรู้ข่าวมาว่ามีแบ็คเลสขายแถวๆนี้ oh my god แต่เดี๋ยวก่อนเพื่อนยากบากี้จำผมได้หรือเปล่าตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งฮาคิการสังเกตขอหน่อยละกันนะบากี้นี่ไงนี่ไงกระสอกไปดิโอ้โหตอนนั้นอย่างยากตอนนี้ easy บักตูขอสำรวจแป๊บหนึ่งนะครับ oh my god ไปอยู่ตรงไหนเนี่ยแบ็คเลสของข้าข้าจะอำลานี่แหละครับหมัดมนุษย์เหงือกขออำลาก่อนละกันนะใช้ skill ให้มาหมดโอ้โหเอาล่ะขอเดินแถวๆนี้ดูสิโอ้ประตูรับกันเหรอจะเหมือนกับไอ้ดาบนั่นหรือเปล่านะแต่ว่าเราซื้อแล้วนี่หว่าเออโอเคเราเข้าไปดูซะเอ้าเดี๋ยวเจอบหนุ่มผมเหลืองโอ้ขอดูหน่อยละกันน่าใช่หรือเปล่าโอ้ราคาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นซึ่งผมเนี่ยมีพอดีซื้อไปเลยครับนี่เรียบร้อยแบ็คเลสนี่หว่าไหนขอดูท่าหน่อยดิโอ้โหกอดอกยังรอไม่ใช่ที่กอดเอวไอ้ห่าเอ้ยบักตูนเนี่ยขอลองใช้หน่อยละกันนะครับมาหาผู้ลูกกระจอกครับผมแล้วก็เตะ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 โอ้โหเท่มากๆขอใช้ skill แรกดิโอ้โหอย่างรอเลยเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราฟาร์มแบ็คเลสกันดีกว่าอ้าวนี่นี่นี่อย่างหล่ออย่างเท่เลยโอ้เดี๋ยวเราเราไปเช็คผลปีศาจดูนะว่ามีใครซื้อผลปีศาจให้เราไหมวันนี้ไปเกาะกลางเลยครับถึงเกาะกลางแล้วโอ้โห ไหนขอลองเช็คหน่อยสิว่ามีอะไรมาหรือเปล่าในวันนี้น่ะมีอะไรขายหรือเปล่ามีผลกระกากทั้งนั้นเลยพะโถเว้ยโอ้ฟีนิกขายราคาหนึ่งล้านน่าสนใจอยู่พอดีแต่ผมเนี่ยเหลือบตาไปเห็นครับผมนี่คนผ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะมีคนซื้อให้ผมตอนไหนขอลองใช้เลยว้าว นี่ไงผลพระที่เขาแบบว่าฟาร์มง่ายๆเฮ้ยวันนี้เนี่ยผมจะลองไปฟาร์มแต่ใครล่ะซื้อให้ผมเนี่ยผมงงมากเลยปะโถเว้ยหรือว่าเพจคิตตันช็อปเขามากี้ไปผมตอนไหนไม่รู้นะเอาล่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปฟาร์มที่เกาะนู่นเลยครับเกาะลอยฟ้านั่นน่ะไหนขอลองดูหน่อยมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอนี่ไงโอ้เดี๋ยวนะมันก็ตีโดดโอ้นี่ไงนี่ไงที่มันดีเพราะมันตีไกลได้ oh my god ถึงก็ฟาร์มชิลเลยสิครับ นี่ครับคุณผู้ชมตีไปอย่างนี้แหละเฮ้ยชิลอยู่นะชิลอยู่นะเอาตีไปตีไปบักตู่ตัวใหญ่ขึ้นดีไปตีไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆครับ oh my god นี่เลยโหมาตอรี่แบ็คเลสขึ้นรัวๆเอาละเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับตีไปก่อนละกันนะครับผมขออนุญาตฟาร์มแป๊บหนึ่งวันนี้เนี่ยผมต้องตี God เอเนลแล้วก็อาจจะย้ายที่ฟาร์มด้วยนะโอ้เอาดิมาตีไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆนี่นี่นี่โอ้โหสุดยอดเลยนะบักตูกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้โคตรยากเลยเอาล่ะพอผมฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยผมไปเห็นอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมตรงเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆโอ้โหบาฮานุมานี่มันต้องโดนสั่งสอนสักหน่อยเดินตามมาไม่รู้ตามมาตาเลือนนี่ไงนี่ไงห้าวงั้นเหรอห้าวงาห้าวงั้นเหรอเรียบร้อยไหนขอดูหน่อยซิข้างในนี่มีอะไร อืม เฮ้ย ผมไปไม่ได้อะทำไมผมไปไม่ได้ล่ะเดี๋ยวนะอ่ะนี่เลยโอ้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วมีทางเข้าว้าวเดี๋ยวก่อนโอ้โห <laughs> อย่างนี้นี่บักตู่ชอบเลยกูเห็นกล่องทองเยอะแยะมากมายเอาเลยครับรออะไรอ่ะเออหิวตังมาก แต่ว่าถ้าเราไปประเทศนั้นเราก็น่าจะดีกว่านี้บอกเลยว่าเก็บภาษีรัวๆเอาละไปเก็บทองไปเรื่อยๆครับผมมีแต่กล่องทองไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมหมดแล้วโอ้มีแค่นี้กันเหรอแล้วออกไปยังไงอ่ะต้องใช้ step เดิมใช่ไหมบึ้มโอเค ออกไปได้เลยเอ้าเดี๋ยวมันไม่เปิดให้ผมอ่ะอ๋อนี่ไงนึกว่าหลอกกันเรียบร้อยแล้วเลเวลอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า oh my god ในที่สุดนะบักก็อตเอเนลเดี๋ยวโดนแน่นอนเอาละครับบักตูนเนี่ยก็เดินทางไปหาบักอ่าเขาเรียกว่าบักอะไรนะบักก็อตเอเนลนะคุณผู้ชมบักเอเนลแล้วกันโอ้โหดูดิยืนทำทรงถือกระบองเดี๋ยวบอกเลยว่าโดนบักตูเนี่ยแปลงร่างกายเป็นไททันแล้วก็ใช้ส้นตีนเนี่ยอัดหน้าเลยละกันมานี่มาขอลองหน่อยละกันแต่ผมเนี่ยลืมไปเซเบอร์ผมได้ skill สุดท้ายแล้วนะนี่ครับลองหน่อยหนึ่งทีสกิดนะสกิดสกิดแล้วก็เอาเลยนี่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 โอ้โหดมากแล้วก็แรงมากแล้วก็ลองตีดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นปะโอ้โห ก็ว่าทำไมมีแต่คนบอกว่าใช้ผลพระฟาร์มดีกว่ามันดีอย่างนี้จริง oh my god มันตีไกลได้คุณผู้ชมเห็นปะโอ้โหชิวๆโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นแต่มันก็ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยก็อตเอนิวเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยตายไหมเอ้าผมตายแทนเฉยกลับมาเอาใหม่คุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยไฮคีผมก็ไม่เปิดปะโถเว้ยนี่ไงชะล่าใจไปได้นี่แหละบักตู่ชอบชะล่าใจเป็นไงล่ะประเทศแม่งล่มเลยเออไม่ใช่โอเคตีต่อเลยครับตีต่อเลยครับมามามาอีกนิดเดียวเดี๋ยวเราก็ไปเกาะใหม่แล้ววอเตอร์เซเว่นนั่นเองอู้อู้มาดิเปิดเปิดไฮคีต่อเลยนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยจะตายโอ้เลือดแม่งเหลือเก้าสิบกว่าเอาเลยเอาเลยเนี่ยนิดเดียวนิดเดียวโอเคเรียบร้อยโอ้กระบองเอเนลไม่ drop ด้วยดีมากๆดีจริงๆเอาล่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตฟาร์มต่อละกันนะจนถึงเลเวล อา ห หกร้อยนู่นๆเลยมันไกลมากๆคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมขออัพเป็นด้านของซอสก่อนละกันเนาะเอาล่ะเดี๋ยวบักตูเนี่ยขออนุญาตฟาร์มก่อนละกันนะจ้าเด็กๆโอ้ ในที่สุดเนี่ยผมฟาร์มไปฟาร์มมานะครับผมรู้สึกว่าไอ้นี่เกิดแล้วคุณผู้ชมเนี่ยไอ้นี่เกิดแล้วแต่ว่าผมขอไม่ฆ่ามันละกันผมเนี่ยรอไอ้ God เอเนลแม่งเกิดอย่างนานเลยเว้ยบักตูรอโคตรนานนะครับผมในที่สุดมันเกิดแล้วโอ้เลเวลผมก็หกร้อยยี่สิบสามแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเกาะเกาะใหม่แล้วแต่มีเกาะเกาะหนึ่งนะคุณผู้ชมที่ผมยังไม่ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยว่าเป็นเกาะอะไรมาเปิดฮาคิการสังเกตแล้วก็บวกกันเลยละกันนี่ครับมาฮูมาฮูมาฮูคือยิ่งแบบว่าเราเวลเยอะเนี่ยมันยิ่งดีเว้ยคุณผู้ชมเห็นไหมตีแบบ easy ขึ้นนะ easy มากๆเออ easy ไหมล่ะเกือบตาย easy ไหมอ่ะนี่ไง skill ดาบของแชงคูดเรียบร้อยเอ้าดาบไม่ drop หรอ oh my god เรียบร้อยครับเลเวลเราก็ถึงแล้วผมขออัพเป็นค่าของ defense กันดีกว่านะครับผมอ่าเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเปลี่ยนเป็นดาบโยรูด้วยเพราะว่าผมคิดว่าดาบโยรูเนี่ยมันฟาร์มดีกว่าทำไมงั้นหรอ skill มันเท่กว่าเว้ยคุณผู้ชมเอาล่ะป้าเดี๋ยวเราไปลุยเกาะต่อไปกันดีกว่าคือเกาะ Water Seven กันนั่นเองระหว่างที่ผมเนี่ยจะไปเกาะต่อไป oh my god ผมเจอใครวะเนี่ย โอ้ยปะโถกูตายมาขอดูซิมันคืออะไรเนี่ยตรงนี้เนี่ยปะโถเว้ยห้าแสนกันเหรออ่าเอาเลยละกันเดี๋ยวเราค่อยฟาร์มโลกใหม่อืมโอเคเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนเป็นแบ็คเลสเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราค่อยฟาร์มโลกใหม่นะสำหรับอันนี้นะคุณผู้ชมนะโอ้มันคืออะไรเนี่ยอิเล็กโทนเหรอ oh my god มาซื้อก่อนละกันเรือของข้าโอ้มาแล้วว้าวทำไมไม่เป็นเรือสีเหลืองวะจะได้คุ้นๆกับประเทศเก่าน้อยเอาโทษโทษโทษขออภัยคิดอะไรเพลินไปหน่อยมาผมก็แวะมาเกาะกลางเลยครับคุณผู้ชมมาเปลี่ยนดาบก่อนละกันแต่เดี๋ยวก่อนบะห่ำนี้มันยังไม่ตายแน่นอนครับไปอ้นคิดอะไรเป็นเพลินออกนี่ไงบวกเลยละกันนี่ครับมามาดิครับมาดิครับก็ไม่ได้หวั่นอะไรเหมือนกับตอนแรกอะครับโอ้โหฟันทีเดียวได้ดาบมาเลยครับ oh my god ดาบใหม่นะนี่เดี๋ยวค่อยฟาร์มละกันเฮ้ยเดี๋ยวนะผมเจอใครบางคนอยู่ด้วยหรือว่าเป็นหัวหน้าโอ้หวัดดีหัวหน้าหวัดดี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 โอ้เอาล่ะผมไม่รู้นะว่าที่สุ่มผลเอ้ยไม่ใช่ที่สุ่มเขาเรียกว่าเผาใช่ไหมผมไม่รู้สุ่มเผามันอยู่ตรงไหนอะคุณผู้ชมใครรู้ก็ลองคอมเมนต์มานะอันนี้อ่ะมันเป็นโวนไม่ใช่เหรอหัวหน้าไม่ใช่ตรงนี้นะเอ้ยหรือว่าตรงนี้อืมอันไหนอะอันนี้เหรอผมก็ไม่รู้นะผมลองดูแล้วกันอันนี้อะสุ่มเอ้าชิบหายแล้วอ๋อนี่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 ใช่แล้วโอ้ผมเป็นเผ่าฉลามหัวหน้ามารับผมหน่อยอยู่เกาะสกายเปียเอ้าทำไมมาตรงนี้ล่ะปะโถเว้ยเกมแม่งดีจริงๆหัวหน้าบักตูนเนี่ยก็พามาที่เกาะเกาะหนึ่งครับคุณผู้ชมที่ผมไม่เคยมาเลยมันคือเกาะอะไรก็ไม่รู้ไม่น่าเข้ามากๆโอ้เดี๋ยวนะมันคือเกาะคุกกันเหรอมึงมาพาให้กูจับปะเนี่ยเฮ้ยโดนจับปะเนี่ยปะโถเว้ยเอาล่ะขอดูหน่อยที่รับ quest โอ้มันเลเวลตั้งนานแล้วนี่แต่ว่าเราเนี่ยข้ามเลยดีกว่าเราไป quest สุดท้ายเลยดิรออะไร oh my god ครั้งแรกด้วยโอ้มีพวกลูกกระจอกด้วยดิเอาเลยละกันหัวหน้าเอาเลยหัวหน้าเอาเลยตีเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยหัวหน้าเอาเลยหัวหน้าเอาเลยช่วยหน่อยช่วยหน่อยหัวหน้าตีหน่อย หัวหน้าเอาสุดไงหัวหน้าเอาสุดเลยโอ้โหโอ้โหมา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 จริงจะไม่ใช้อิเล็กโตนะขอใช้ก่อนละกันนะครับเออแต่ว่า อี พี นี้จะไม่ใช่อิเล็กโตที่เป็นหัวหน้านำนะจะเป็นนั่นนะแบ็คเลสมามาเลยคุณผู้ชมโอ้ยหิวแล้วไงเดอะฟาร์มิงโก้เปิดเลยครับเปิดดิครับรออะไรหัวหน้าเอาดิหัวหน้าหัวหน้าเอามันเอามันเอามันดูดมันดูดดูดเอาดูดไม่โดนกันเหรอหัวหน้าว่าโถเว้ยทำไมหัวหน้ากระจอกกว่ากูวะเนี่ยโอเคเปิดให้คิดสังเกตเรียบร้อย easy easy ไปเดี๋ยวเราไปเกาะหลักของเราดีกว่ามันอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับเกาะวอเตอร์เซเว่นน่ะเออหรือว่ากูพาอะ อ่ะไปพาพาไปพาไปโอเคดีมากหัวหน้ากูเป็นหัวหน้าหรือกูว่ากูกูเป็นหัวหน้ามากกว่านะไอ้นี่น่าเป็นลูกน้องผมมานะโอ้ในที่สุดก็มาถึงแล้วเกาะนี่เดี๋ยวเราก็ไปโลกใหม่แล้วว้าวในที่สุดก็ไปโลกใหม่น่าจะเป็น อี พี หน้านะ อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้มาถึงแล้วครับจอดเลยไม่ต้องรอแหละกูลงเลยกระโดดลงเลยละกันความโง่ของไอ้ตู่เนี่ยมันลงเลยไม่ต้องรอหรอกโอเคใช้ spawn เรียบร้อยขอรับ quest ครับผมว้าวอืมมันมีอะไรดีเดี๋ยวตรงนี้โอ้มีพวกแบบโหดๆเต็มไปหมดเลยอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะหัวหน้าผมไปที่ไหนน่ะอืมโอ้เขาไปไหนอ่ะขอไปตามไปหน่อยละกันนะคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้เดี๋ยวนะใครอ่ะรู้สึกว่ามันใส่กางเกงในตัวเดียวด้วยเหรอนี่เลยเอาเลยละกันมันคือใครกูไม่สนเอาหมดครับผมเอาหมดเอาหมดเอาหมดเลยเอาหมดเลยนี่ไงใช้มาต่อยเพื่อที่จะเพิ่มเพิ่ม melee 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 mastery ดิ melee อะไรเอาเอาเลยนี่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 ดีมากดีมากหัวหน้าทำดีหัวหน้าทำดีผมก็เอาเลยละกันนี่มันไม่มีร่างสองใช่ไหมเนี่ยผมกลัวมันมีร่างสองเนี่ยแหละคุณผู้ชมมันจัดการยากมากๆเอาเลยเอาเลยหัวหน้าเอาเลยสวยสวยสวยหัวหน้าเอามัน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 นิดเดียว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 เออโอ้โหผมจะตายไปนะคุณผู้ชมเปิดให้ขี้ก่อนเดี๋ยวกลัวตายสินี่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 ไงกระจอกโอ้ได้บนมาอย่างเยอะเลย mastery ก็ขึ้นเยอะเหมือนกันเอาล่ะเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่านะมาฟาร์มกันดีกว่ามานี่มามาหำน้อยมานี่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 เออนั่นแหละเฮ้ยหัวหน้าเขามากนะนี่ใช้โยรูฟันเลยครับชิวๆว้าวดาบเราแรงเหมือนกันนะเนี่ยเพราะผมอัพค่าแบบดาบอย่างเยอะเลยนะคุณผู้ชมผมชอบมากดาบมันฟาร์มง่ายนะครับดาบโยรูลองไปซื้อกันได้นะพวกเด็กๆนี่เลยบักตูนี่คือฟาร์มชิลมากๆตั้งแต่มีโยรูเพราะว่าผมซื้อตั้งแต่แรกเลยงั้นล่ะโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มตัวนี้ก่อนละกันโอ้น่าจะไม่มีอะไรแปลกๆนะเวลาผมฟาร์มเนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วบักตูเนี่ยสู้จนเลเวลหกร้อยห้าสิบพูดจบไม่ฟังเลยอ่ะคุณผู้ชมครับเปลี่ยนที่ฟาร์มฟาร์มประมาณตรงนู้นนะครับอย่างไกลเลยผมต้องเดินทางไปอีกไกลเลยยาวนานตรงนู้นน่ะถึงแล้วตรงนี้เองวู้ฟาร์มต่อเลยครับหัวหน้าผมเนี่ยทำ damage ค่อนข้างจะดีนะพอสมควรเลยแหละผมเลยฟาร์มง่ายคุณผู้ชมนี่ไงตีไปแล้วก็ตีมาตีมาแล้วก็ตีไปแต่ที่รับ quest ก็อยู่ไกลเช่นกันคุณผู้ชม
ไม่อยู่ไกลขึ้นกว่าเดิมกูต้องเดินมาตรงนี้อีกโอ้อย่างท้อเลยเอาละเรียบร้อยเดินกลับไปตีหนึ่งตัวแล้วก็ไปรับ quest ใหม่ประมาณเนี้ยวนไปวนมาครับปะเดี๋ยวเราฟาร์มจนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปโลกใหม่กันดีกว่าก็เป็นอันจบคลิปในวันนี้แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งปิดคลิปยังไม่จบบะหำเอ้ยจะรีบปิดแล้วหรอรู้นะรู้นะผมได้ข่าวว่าบอสได้เกิดแล้วนี่ครับในที่สุดเราก็รับ quest ได้แล้วครับผมกว่าจะรับได้ มาหน่อยบักตูมาแล้วว้าวนี่ไงรับ quest ได้แล้วครับน่าจะเวลขึ้นเร็วนะเนี่ยแบบนี้เมื่อกี้เนี่ยเราไม่มีเวลเลยเอาเลยครับตีไปเลยปึ๊บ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 ใช้โยรูอย่างโหดเลยผมอะบอกก่อนโอ้ drop กางเกงในไหมผมได้ไหมหรือว่ามันไม่ใช่กางเกงในไว้ตัวเนี้ยผมจำไม่ได้นะมันจะ drop อะไรสักอย่างนะครับคุณผู้ชมผมจำไม่ได้แล้ว oh my god ไม่ได้ด้วยเลเวลก็ถือว่าขึ้นเยอะนิดหน่อยสองเวลนะครับไม่ใช่สามนะสองเวลเองนิดเดียวจริงๆโอ้โหเวลเริ่มขึ้นยากแล้วโหยถ้าเกิดว่าโลกใหม่เนี่ยจะยากขนาดไหนวะเนี่ยขนาดโลกแรกยังยากขนาดนี้โอเคคุณผู้ชมขอฟาร์มแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปโลกใหม่กันแล้วดีใจมากๆเลยบักตูจะได้โลกใหม่แล้วผมทำยี่สิบชั่วโมงมาโคตรหลายครั้งเลยแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเป็นโลบาตูเนี่ยบอกเลยว่าโอนแม่งสุดจริงทำให้มันสุดๆไปเลยโอเคลุยต่อเรียบร้อยแล้วบักตูเลเวลเจ็ดร้อยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราเนี่ยจะไปโลกใหม่ได้หรือเปล่าหัวหน้าพาผมไปโลกใหม่หน่อยครับเรียบร้อยคุณผู้ชมครับผมนี่เห็นปะมันก็เขียนขึ้นข้างบนเลยนะครับผมว่าไปอีก world หนึ่งได้เลยนะครับผมประมาณนั้นหัวหน้าพาผมไปหน่อยครับทำยังไงเอ่ยจำไม่ได้แล้วโอเคถอยหลังถอยหลังไปไหนอะหัวหน้าไปไหนอะไปไหนอะโอเคเฮ้ยอย่าบอกให้ผมเข้าคุกอีกแล้วเหรอโอ้โหมาคุกบ่อยเลยนะเนี่ยปะโถอยากให้บักตู่เข้าคุกขนาดนั้นเลยเหรอมันโกงประเทศขนาดนั้นเลยเหรอประเทศนี้ผมยังไม่ได้โกงเลยนะแต่ก็ยังคิดชั่วอยู่เหมือนเดิมผมจะลองเป็นพวกแบบใหญ่ๆที่สุดใน map นี้แล้วก็คลองมันซะเอาละมาถึงแล้วครับผมเกาะนี้โหเรียบร้อยไหนไหนไหนขอดูหน่อยรับตรงไหนอะอันไหนอะอ๋ออันนี้เหรอโอ้โหโอเคโอเคผิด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 คิวผิดคิวขออภัยจริงโอเคเรียบร้อยแล้วผมได้ key มาโอ้อีกอะไรอะว้าวมันคืออะไรเนี่ยไปจับไปก่อนละกันหลังจากนั้นหัวหน้าผมเนี่ยก็พาผมมาเกาะหิมะปะโถเว้ยมาทำไมวะเนี่ย โอ้โหมุดอุโมงค์เหรอหัวหน้าอะไรอะมาตรงไหนอะหัวหน้าหัวหน้ากูไปไหนแล้วอ๋อโอ้โหหายไปเลยไงงงไปหมดอันนี้คืออะไรอะจับกุญแจด้วยใช่ไหมอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยอย่าบอกได้เป็นคูซันอะโอ้ my god เราต้องสู้คูซันกันเหรอมาดิครับมาดิครับมาดิครับมาผมบวกคูซันนะคุณผู้ชมมาเลยมาเลยบักตู่สู้ได้แน่นอนเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเราโอ้คูซันเหรอคูซันเหรอคูซันงั้นเหรอกระจอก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 เอ้าชิบหายโดนแข็งกระจอกกระจอกเรียบร้อยอ่ะกดไปซะมันให้กดอะไรก็กดอย่างนั้นแหละไปเรียบร้อยยังเนี่ยเฮ้ยโลกใหม่ได้ยังเนี่ยหัวหน้าไหนผมคาดเรียบร้อยแล้วตรงไหนอะโอเคไปได้แล้วก็เดี๋ยวโอ้โอเคทางไหนอะหัวหน้าขับเรือเหมือนเดิมเลยไปไปไปพาผมไปหน่อยไหนหัวหน้าพาผมมาตรงนี้ทำไมเอ้าอะไรวะเนี่ยตรงนี้เหรอเดี๋ยวผมลองกดดูเดี๋ยวผมลองกดดู อืมเรียบร้อยไหนไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะหัวหน้ามันไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ยหัวหน้ามาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าวอย่างงงเลยว้าว หัวสมองฉันเบลอร์มากๆเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเรามาอยู่ที่ไหนวะเนี่ยหรือว่านี่เหรอ New World Oh my god อย่างโหดเลยโอ้นี่เหรอ New World หัวหน้า หัวหน้าอยู่ที่นี่มาเป็นสิบสิบปีงั้นเหรอโอ้ผมเพิ่งมาครั้งแรกเลยตกใจมากๆเลยครับ ขอสำรวจหน่อยละกันนะครับโอ้ my god มีใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดเฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะมีเครื่องหมายตกใจตรงนั้นหรือว่าเป็นเราเราได้รับ quest หรือเปล่าวะเนี่ยรับ quest หรือเปล่าวะเนี่ยขอดูก่อนเฮ้ยโอ้หัวหน้ากูนี่โคตรโหดเลยไหนขอดูซิ quest มันเท่าไหร่โอ้เจ็ดร้อยพอดีเลยเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยบักตูก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวเรามา อี พี หน้าละกันสำหรับ อี พี นี้นะครับบักตูในที่สุดก็มาโลกใหม่ได้แล้วนั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์นี้ด้วยละกันซีรีส์ของบักตูนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าพูดจาใดไม่สุภาพขออภัยจริงๆผมพากย์สดนะครับผมก็อาจจะไม่เหมือนช่องอื่นหรือยังไงขออภัยจริงๆนะครับก็ถ้าพากย์สนุกไงก็ติชมผมได้เนาะโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับในที่สุดบักตูก็มาถึงแล้วครับบ๊ายบายครับขอ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์เหมือนเดิมเช่นเคยโอเคบ๊ายบายครับผม see you ครับคุณผู้ชมอ่าเหมือนกับบักตูลืมอะไรไปเลยคุณผู้ชมบักตูมันลืมสุ่มผลปีศาจโอ้ my god ตอนแรกผมนึกผมสุ่มไปแล้วบักตูนี่มันช่างลืมจริงๆเลยมันแก่แล้วหรือไงวะโอ้โห ใช่ครับผมมาเนี่ยผมก็เหมือนกับหัวหน้าผมพาผมมาที่นี่เลยครับคุณผู้ชมกับคาเฟ่นั่นเองเนี่ยจะมีลุงแก่ๆคนหนึ่งเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่โลกหนึ่งเลยครับสุ่มเลยดีกว่าเรียบร้อยสุ่มไปโอ้ผมได้ผลทรายมานี่ครับโลกใหม่มันมีดีอย่างนี้มันเก็บได้ไงผมขออนุญาตเก็บในกล่องนะครับนี่เลยเก็บไว้เรียบร้อยโอ้โหเอาผลบอมมาให้ด้วยเกลือจริงๆเลยหัวหน้าเรียบร้อยนะครับผมขอบคุณมากครับที่ดูจนจบดื่มน้ำชาแป๊บ มาถึงดูดนมอะ